มาซักผ้าเป็นเพื่อนผมหน่อยได้ไหม
นังขวัญตอน ผีปากฉีก ร้านซักรีด ในเมืองใหญ่ ที่ไม่เคยหลับไหล ยังมีสถานที่บางแห่งที่คนส่วนใหญ่มักเมินผ่านไป ร้านซักรีด 24 ชั่วโมง ที่ควรจะเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของคนในยามค่ำคืน แต่บางครั้งกลับกลายเป็นประตูสู่เรื่องราวอันน่าสะพรึง ที่จะติดอยู่ในใจคุณตลอดไป นี่คือเรื่องของเมย์นักศึกษาสาวที่บังเอิญเลือกเส้นทางผิดในคืนนั้น โถเอ้ย ร้านแถวนี้ปิดหมดเลย ถ้าไม่รีบซักคืนนี้ พรุ่งนี้คงไม่มีชุดไปเรียนแน่ เวลาล่วงเลยเกือบตีหนึ่ง เมย์ตระเวนหาร้านซักผ้าทั่วเมือง เธอเหนื่อยล้าจนแทบจะขับต่อไม่ไหว แต่แล้วสายตาก็เหลือบไปเห็นป้ายไฟส้มหม่นๆส่องวับวับแวมแวมจากซอยเปลี่ยวลึกที่เข้าไปข้างในอีก ป้ายเขียนว่า ร้านซักผ้าสะอาด ตัวหนังสือเก่าๆ ลอกล่อนจนแทบจะมองไม่เห็น แต่ไฟในร้านก็ยังสว่างอยู่ ราวกับรอใครสักคน แถวนี้มีร้านซักผ้าด้วยเหรอเนี่ย เปลี่ยวชะมัดเลยแฮะ ภายในร้านมีกลิ่นอับชื้นและแสงนีออนที่กระพริบติดๆดับๆ บรรยากาศเย็นเยียบจนผิดปกติ เมรีบยัดผ้าลงในเครื่องและกดปุ่ม เธอนั่งลงพลางเลื่อนมือถือแก้รอเก้อ แต่แล้วสายตาของเธอก็สะดุดเข้ากับร่างของชายคนหนึ่ง ชายคนนั้นสวมเสื้อยืดสีขาวที่ดูเก่าๆหมองๆ สวมกางเกงยีนเก่าๆ ที่ดูเหมือนจะเลอะคราบโคลนจากฝนตก และที่แปลกไปกว่านั้น เขาสวมถุงมือสีดำและสวมหน้ากากอนามัย ยืนหันหลังอยู่หน้าเครื่องอบผ้าที่ว่างเปล่า เขายืนนิ่ง จ้องมองเงาตัวเองในกระจก ราวกับเขาเหมือนถูกสะกด เมย์รู้สึกขนลุกวาบขึ้นมาโดยไม่ได้ตั้งตัว เวลาผ่านไปเกือบครึ่งชั่วโมง เครื่องซักผ้าของเมย์เหลือเวลาอีก20 นาที ชายคนนั้นค่อยๆหมุนตัวกลับมา เผยให้เห็นดวงตาที่ไร้แวว จ้องมองมาที่เมย์อย่างน่าขนลุก
คุณมาคนเดียวเหรอครับ
ค่ะ เธอไม่กล้าสบตาชายคนนั้นนาน เมรีบก้มหน้ามองมือถือ แต่หัวใจของเธอเต้นแรงผิดปกติ เหลือเวลาซักผ้าอีก10 นาที จู่ๆชายคนนั้นก็เดินเข้ามาและหยุดชะงักอยู่ตรงหน้าของเมย์ แล้วเขาก็วางฝ่ามือลงบนเครื่องซักผ้า ยืนจ้องมองที่หน้าของเมย์สักพักหนึ่ง
คุณครับ เห็นอะไรในเครื่องซักผ้าของผมหรือเปล่า
เออ ก็ไม่เห็นอะไรนี่คะ เมย์เผลอกลั้นหายใจ พยายามมองไปทางอื่น เพื่อไม่ให้สายตาหันไปมองกับชายปริศนาคนนี้ เธอกั้นใจอยู่นาน เหมือนเวลาทั้งหมดหยุดไปในชั่วครู่ เธอรีบกลั้นใจกลับไปนั่งเก้าอี้อยู่ที่เดิม เพื่อละสายตาจากชายปริศนาคนนั้น สักพัก เครื่องซักผ้าก็ร้องดังขึ้นมา เมรีบยืนขึ้นด้วยความโล่งใจ แต่พอเธอเงยหน้าขึ้น ชายคนนั้นกลับยืนประชิดอยู่ตรงหน้าเธอแล้ว ทั้งที่เมื่อครู่ เขายังยืนอยู่ห่างจากเธอไปอีกหลายก้าว เขาค่อยๆยกมือที่สวมถุงมือดำขึ้น ดึงหน้ากากอนามัยออกอย่างช้าๆ เผยให้เห็นใบหน้าที่ซีดเผือด รอยยิ้มที่กว้างฉีกถึงหู ฟันแหลมเรียงกันเป็นแถวยาว กลิ่นคาวคละคลุ้งของเลือดแรงจนแทบอาเจียน
มาซักผ้าเป็นเพื่อนผมหน่อยได้ไหม
เมย์ตกใจจนร่างกายแทบจะขยับไม่ได้ ผู้ชายคนนั้นพยายามขยับหน้าเข้ามาใกล้ๆเธอ เขาพยายามที่จะจับตัวเธอ แต่เมย์ก็พยายามที่จะขยับตัวทั้งที่ร่างกายของเธอถูกอะไรบางอย่างตรึงไว้ เมย์พยายามฮึดสู้จนร่างกายของเธอสามารถขยับได้อีกครั้ง ช่วยฉันด้วยผีหลอก เมย์สะดุ้งตื่นขึ้นมา เธออยู่ในรถ หัวใจของเธอเต้นรัวจนเจ็บอก ตัวเปียกชุ่มไปด้วยเหงื่อ เธอมองรอบๆ ไม่มีร้านซักผ้า มีเพียงอาคารร้างผุพังที่อยู่ตรงหน้าของเธอ เธอแทบจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าที่นี่คือที่ไหน แล้วเธอเคยขี่มาที่นี่จริงๆหรอ เธอคว้าโทรศัพท์ขึ้นมา เปิด GPS แต่สิ่งที่เห็นคือแผนที่ที่ว่างเปล่า ไม่มีร้านซักผ้าใดๆอยู่ใกล้เคียง มีเพียงจุดที่เธอจอด ระบุว่าพื้นที่ถูกทิ้งร้างเท่านั้น
เอ้ย สงสัยฉันจะทำงานเยอะเกินไปแล้วเนี่ย นี่ฉันฝันเหรอเนี่ย เฮ้ย บ้าบอชะมัดเลย
เมย์พูดด้วยความโล่งใจ เธอสตาร์ทรถและกำลังจะขับรถออกไปหาร้านซักผ้าร้านอื่น ขณะที่ไฟท้ายรถของเมย์เลือนหายไปในสายฝน เงาของชายคนหนึ่งก็ค่อยๆปรากฏขึ้นจากซากอาคาร เขายืนนิ่ง ดวงตาว่างเปล่า มองตามเธอไปด้วยรอยยิ้มที่ฉีกกว้าง และใต้เท้าของเขามีป้ายสนิมเขรอะที่เขียนว่า ร้านซักผ้า บางสิ่งที่เมย์พบอาจจะเป็นฝันร้าย หรือบางทีอาจจะเป็นความจริงที่ไม่มีใครอยากยอมรับ แต่สิ่งหนึ่งที่แน่ชัดคือ ไม่มีใครอธิบายว่าทำไมร้านซักผ้าแห่งนั้นถึงยังปรากฏในคืนที่ฝนตก สำหรับใครที่เผลอหลงทางเข้าไป และบางทีรายถัดไปที่จะพลัดหลงมาซักผ้าในร้านนี้ อาจเป็นคุณ
ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังเรื่องของเราจนจบ ถ้ามีเรื่องไหนที่อยากให้นังขวัญเล่า ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องหลอนจากเรา แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ